ครับผมก็สวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่หัดส่องนะครับ นี่แล้วก็หายไปนานนะครับ พอดีเมื่อ วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ไปงานประกวดที่ จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ได้ แหมพระเครื่องมาหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับ มีที่เด็ดมา หลายชิ้นอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ส่งหลังไมค์ก็ปิดหลังไมค์ไปหมดแล้วไม่ได้มาให้พี่ๆดูเลยนะครับ พอดีก็ เมื่อคืนกลับมาไม่ได้ถ่ายพระนะครับ ก็มีของเนี่ยของที่ว่าเหลือจากงานได้มาไม่กี่ชิ้นนะเพราะว่า ไปทำ โต๊ะตู้ทำงานนะครับ ก็เลยเวลาเดินน้อยนะครับ ก็ได้แค่ไม่กี่ชิ้นนะครับ ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ จริงๆก็มีส่งประกวดส่งไป2รายการนะครับ เป็นท่ามาไฟกับพิมพ์คิตาก็ ว่าจะมาให้พี่ๆชมมันก่อนนะแต่ก็ไม่ทันนะครับ มีเพื่อนใจดีปิดไปซะก่อนนะครับ แหมต้องขอประทานอภัย นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เดี๋ยวจะมีงานประกวดที่ น่าจะจังหวัดลพบุรีมั้งเดี๋ยว ต้องรอดูก่อนว่า จะยังไงนะครับ เผื่อได้ มีโอกาสได้ไปส่ง ประกวดนะครับ ไม่ได้เสียดายไม่ได้มาอวดพี่ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสังกัจจายนะครับ เก่าๆเนื้อถึงเนื้อเลี่ยมกระเช้าสวยเลยนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อปล่อย โอ้โหเนื้อหาไม่ต้องพูดถึงนะครับแบบนี้ ความเก่าโลหะ นะครับ อยากชมรูปเพิ่มเติมทักมาสอบถามได้นะครับ หรือจะขอดูรูปองค์ไหนก็ไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่ก็ทักมาได้นะครับ หรือท่านใดที่สนใจในพระเครื่องผมก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0811237716 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาได้นะครับที่ ID Line 0634326736 นะครับ หรือก็จะเป็นสแกน QR Code ตอนต้นคลิปก็ได้นะครับ ที่ผมขึ้นไปให้ นะครับ ชิ้นที่3เป็นพระปิดตาผมไม่แน่ใจเป็นปิดตาที่ไหนนะครับ ได้มาแล้วก็ไม่รู้ที่นะครับ นี่อันนี้ก็มีมาไม่เยอะนะพี่ๆก็เหลือแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับ นี่พระสมเด็จของเรานะวันนี้ก็ได้มาจากงานเหมือนกันดู ผิวเขาสวย ใช้ได้งามๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่า พระสมเด็จเนี่ยพอเราส่องกล้องใน iPhone นี่มันแปลกๆดูไม่ค่อยสวยแต่ถ้าถ่ายรูป เดี๋ยวน่าจะชัดเจนกว่านี้นะครับ ดูในกล้องดูแปลกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายหลังไมค์แล้วก็ ถ้าท่านใดที่ชอบเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะครับ มีรอยบินนิดหน่อย ถ้าถ่ายน่าจะชัดกว่านี้นะครับ ต่อมาเป็นอุ้ย ระฆังหลังค้อนนะครับแบบนี้ เป็นเมฆสิทธิ์นะครับเนี่ย เนื้อเมฆสิทธิ์ โอ้โห สุดยอดนะครับ นานๆจะได้เจอนะครับ ของหลุดของหลงเพียบนะครับนี่งานนี้ได้มา ราคาก็หลุดๆทุกชิ้นนะครับก็พี่ๆ FC จะได้ซื้อกันไม่แพงนะครับ ต่อมาก็เป็นเหรียญ หนุมาน นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นหลวงพ่อ กุลอะไรสักอย่างผมก็ลืมๆอันนี้ก็ไม่ได้ลงอะไรนะปกติผมจะได้มาจะเป็นพวก ลงยานะครับเหรียญลงยาอันนี้ก็เหรียญเดิมๆก็ไม่รู้มีจานหรือเปล่าก็ยังไม่ค่อยได้ส่อง สวยงามนะครับ ต่อมาเป็น อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะเรียกเป็นอะไรดีครับอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อโบยนะครับ เหรียญหล่อพ่อโบยนะครับ เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ เก่า สุดๆนะครับ โอ้โห นี่นะครับท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับทักมาได้นะครับวันนี้ผมก็ลงให้ดูสั้นๆนะผมก็ไม่ได้ ของใหม่ก็มีพอได้อยู่แต่ว่า เดี๋ยวไม่มีลงวันอื่นนะครับนี่ก็ลง สั้นๆพอนะครับอันนี้ก็รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะครับ พิมพ์นิยม นี่ก็เป็นของเมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็ พี่ๆยังไม่ สนใจกันก็เอามาลงอีกเผื่อชอบนะครับ นี่ต่อมาก็เป็นชิ้นสุดท้ายอันนี้ก็เป็น ถั่ว นะวันนี้เขาก็ตีเป็นหลวงพ่อโบยนะไอ้ นี่เจ้าของเก่าเขาตีเป็นหลวงพ่อโบยชาวบ้านนะได้มาจากชาวบ้าน ดูเป็น ไม่รู้ผมไม่รู้เขาเรียกเขาเล่นกันยังไงเป็นเครื่องรางหรือว่าเป็น อะไรสักอย่างนะข้างในมีเม็ดด้วยนะครับเนี่ย นะครับน่าจะได้ยินเสียงเขย่ากันอยู่ นะครับดูโอ้โหเนื้อเขาก็ เก่า นะครับ ใช้ได้นะครับ ก็อยากดูชอบองค์ไหนก็ลองทักมาได้นะวันนี้ก็ลงขำๆนะไม่มีอะไร แต่เด็ดลงนะก็ ลงขำๆให้พี่ๆดูกันใครที่เข้ามาและชื่นชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ